ดูน่ากินจังเลย
สุดยอด
แฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า ว้าว เออ ฉันหิวจังเลย
ฉันก็หิวด้วย
หิวข้าว หิวข้าว สุดยอด มันโผล่ขึ้นมาจากโทรศัพท์ พิซซ่า โอ้ ชีสและเนื้อบางส่วน สุดยอด
เปิด
โอ้ร้อน โอ้ร้อน
오! 오!
ชีสกำลังละลาย คราวนี้เป็นไก่แบบไหนกันนะ
오!
น้ำจิ้ม
예! 와!
มันกรอบมากๆ ดี เออ นี่มันอะไร <gasps> ไม่อยากจะเชื่อเลย แฮมเบอร์เกอร์นี่
แฮมเบอร์เกอร์ ว้าว
แฮมเบอร์เกอร์จริงเหรอ สุดยอด อร่อยมากๆเลย
아!
ดีใจจัง
อีกอันหนึ่ง
우와! 오!
สีแดง สีแดง
ว้าว ดูน่ากินจังเลย
우와! 오!
อร่อยนะแต่เผ็ดจัง
อ้าวอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ไข่
ไข่ยางมะตูมเอง
โอ้ สุกกำลังดี ดูน่ากินจัง ในคำเดียว อร่อยมากๆเลย ต่อไป
ครั้งนี้เป็น
ฮอทดอก
오!
ดูน่ากินจัง
와우.
ฮอทดอก
ขอฉันก่อน
아! 오!
ปากเธอใหญ่จริงๆ
ขนมปังนุ่มมากจริงๆ
อันสุดท้าย
พริงเกิล ขนมหวาน
오!
บ๊ายบาย